นางฟ้ากับพู่กันวิเศษ ในดินแดนที่ชื่อว่าวารินา อันเต็มไปด้วยสีสันและแสงดาว มีนางฟ้าตัวน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าฟิโอนา อาศัยอยู่บนเมฆสีชมพูอ่อนที่ลอยเหนือทุ่งดอกไม้ ฟิโอนานั้นไม่เหมือนนางฟ้าตนอื่นทั่วไป ที่สามารถร่ายเวทมนต์จากคทา หรือร้องเพลงสะกดสัตว์วิเศษได้ เพราะเธอไม่มีเวทมนต์มากนัก สิ่งเดียวที่เธอมีคือพู่กันธรรมดาธรรมดาอันหนึ่งที่เธอใช้ระบายสีท้องฟ้ายามเย็น เธอมักจะวาดรุ้ง วาดก้อนเมฆ วาดดอกไม้บนทุ่ง และรู้สึกดีใจเสมอที่ได้ทำให้โลกนั้นดูงดงามมากขึ้น วันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด ท้องฟ้ากลับเป็นสีเทาหม่น ดอกไม้เริ่มเหี่ยวเฉา และเสียงหัวเราะของเด็กๆหายไปจากโลกเบื้องล่าง ฟิโอนาลงมาจากเมฆ พบว่าสีสันของโลกนั้นกำลังค่อยๆจางหายไป ทันใดนั้นเอง แม่มดที่ชื่อว่าซาร่า ผู้เกลียดชังความงาม ได้ร่ายเวทมนต์ให้ความหม่นหมองกลืนกินทุกสิ่ง เธอได้ขโมยพู่กันวิเศษของนางฟ้าองค์หนึ่งไป และเปลี่ยนมันให้วาดได้แต่ความมืด แม้ฟิโอนาจะมีแค่พู่กันธรรมดา แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ เธอจึงออกเดินทางผ่านป่าลึก ทะเลหมอก และเขาสะท้อนเงา เพื่อตามหาพู่กัน และคืนความสดใสให้กับโลก ระหว่างทางนั้น เธอช่วยผีเสื้อที่ถูกพันด้วยใยแมงมุม ช่วยนกที่หาทางกลับรังไม่เจอ และใช้พู่กันธรรมดาธรรมดาของเธอนั้น วาดดอกไม้เล็กๆ ให้สัตว์เหล่านั้นได้ยิ้มได้อีกครั้ง เมื่อฟิโอนามาถึงหอคอยแห่งเงา เธอจึงเผชิญหน้ากับมังกรดำตัวใหญ่ ไม่มีใครผ่านไปได้ถ้าไม่มีเวทมนต์ มังกรคำราม ฟิโอนายิ้ม เออ ข้าไม่มีเวทมนต์ แต่ข้ามีความกล้าและหัวใจที่จะทำให้ทุกสิ่งกลับมางดงาม เธอวาดดาวด้วยพู่กันธรรมดาธรรมดาของเธอบนพื้นหินที่มืดมิด และสิ่งที่เหลือเชื่อก็เกิดขึ้น แสงจากดาวนั้นส่องสะท้อนเข้าตาเกล็ดมังกร ทำให้มันรู้สึกอุ่นใจและสงบลง ข้า ข้าไม่เคยเห็นความงามแบบนี้มานานแสนนาน มังกรดำถอนหายใจ จากนั้นจึงยอมเปิดประตูให้เธอผ่านไป ในท้องบัลลังก์แห่งเงา แม่มดซาร่ากำลังใช้พู่กันวิเศษ วาดหมอกสีดำไปทั่วทุกผืนแผ่นดิน ฟิโอนาเอ่ยขึ้น เจ้า เจ้าขโมยสีสัน แต่เจ้าขโมยหัวใจของผู้คนไม่ได้นะ ซาร่าหัวเราะ แล้วเจ้าจะทำอย่างไรล่ะ เจ้าไม่มีเวทมนต์ใดๆเลย แต่ทันใดนั้นผีเสื้อนกและมังกรก็บินมารอบตัวฟิโอนา พวกเขาช่วยกันเปล่งพลังจากสิ่งที่ฟิโอนาเคยวาด ดาว ดอกไม้ และสีรุ้งที่เคยวาดจากหัวใจ กลับกลายเป็นพลังจริง พลังแห่งความหวัง ความกล้า และความรักจากหัวใจนางฟ้า รวมกันเป็นพู่กันธรรมดา เปลี่ยนเป็นพู่กันวิเศษเล่มใหญ่ที่ยิ่งใหญ่กว่าของแม่มดซาร่า ฟิโอนาใช้พู่กันวิเศษที่สร้างจากความดี วาดรุ้งยักษ์สีฟ้าสดใส ดอกไม้เบ่งบาน เด็กๆเริ่มหัวเราะและร้องเพลงอีกครั้ง แม่มดซาร่าเสียพลัง และหายไปในสายลมแห่งความหวัง นับแต่นั้นมา พู่กันวิเศษก็ถูกเก็บไว้ในเมฆเหนือเมือง เพื่อเตือนใจทุกคน แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ บางครั้งพลังวิเศษไม่ใช่สิ่งที่สร้างจากเวทมนต์ แต่เป็นสิ่งที่เราทำจากใจ ด้วยความกล้า ความเมตตา และความ